ครับสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์Electronic Channel ครับเครื่องเสียงมือสองนะครับมาอาจารย์นะครับวันนี้นะครับผมก็ ท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่าน เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับผมขอให้การงานเครื่องเสียงเรานะครับได้รับงานกันเยอะๆนะครับ FC นะครับอาจารย์นะครับผม FC ฝั่งสปป.ลาว FC พม่า FC กัมพูชานะครับผมแล้วก็ต่างประเทศนะครับวันนี้นะครับผมก็มีชุด 4x4 เข้ามาอันนี้ผมยังไม่ได้ชำแหละนะครับผมก็เอามาลงให้อาจารย์ได้ดูว่าเผื่ออาจารย์ท่านไหนที่แบบว่าผมอยากได้ชุด 4x4 เลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ชำแหละนะครับผมนะครับท่านไหนที่หา 4x4 ราคาแสบดากนะครับผมวันนี้มีมาแล้วนะครับผม ตู้เบสนะครับที่อาจารย์เห็นอยู่ขนาดนี้นะครับเป็นตู้ เจบิน 18 นิ้วนะครับผมเป็นดอก 650 2 ดอกนะครับแล้วก็ดอกนิคอน 1 ดอกนะครับแล้วก็โครงปั๊ม 1 ดอกนะครับอันนี้แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ครับผมนี่ครับอันนี้จะมีขอบเหล็กด้วยนะครับอาจารย์นี่ขอบเหล็กด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับขอบเหล็กด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มี นี่ครับมีเบ้าเสียบอย่างดีเลยนะครับสีระเบิดนะครับขอบเหล็ก หนาๆเลยครับตัวนี้นะครับอาจารย์นะครับนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างด้วยครับ นี่ครับด้านหลังก็เป็นสเปคคอน นะครับอย่างนี้เลยนะครับ นี้นะครับด้านล่างก็จะเป็น2ตัวนะครับสเปคคอนนะครับ เพื่อจะโยงไปหาอีกตู้นี้นะครับผมนะครับ แล้วก็ ตู้กลางเด้อพี่น้องนะครับตู้กลางนะครับผม ตู้กลางตัวนี้เป็นตู้15นิ้วฮอนโรดนะครับเป็นฮอนโรดแล้วก็แหลมตอง8ในตู้2ตัวนะครับผมเป็นดอก15นิ้ว PA รุ่นพิเศษนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นโครงหล่อนะครับตัวนี้รุ่นพิเศษนะครับตัวนี้สวยๆเลยครับดอกเดิมๆครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับดอก18นะครับเดิมหมดนะครับแล้วก็ตู้กลาง15นิ้วนะครับเป็นตู้ฮอนโรดนะครับ15นิ้วนะครับ 2x2 นะครับผมนะครับ ขอบเหล็กอย่างดีนะครับอาจารย์นะครับผมนี่ครับ ขอบเหล็กอย่างดีเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับขอบเหล็กแล้วก็สเปคคอน3อันนะครับผมท่านไหนที่ หาอยู่เด้อครับอาจารย์จัดเลยครับผม นะครับ power นะครับจะเป็น power ตัวนี้นะครับผมนี่ครับ power ที่มากับชุดนี้นะครับ power ตัวนี้เลยนะครับอาจารย์นะครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ครับตัวนี้นะครับไม่ยากครับ นี่ครับ แล้วก็ ตัวนี้1แท่นนะครับ1แท่นอันนี้ฝุ่นนะครับอาจารย์นะครับอันนี้ให้เห็นแบบกันสดๆเลยนะครับอันนี้มันเป็นฝุ่นนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับเป่าภายนอกภายในนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เด้อครับอาจารย์นะครับท่านไหนที่หาชุด 4x4 ด้วยนะครับผมก็ พอมีนะครับนี่ครับ อาจารย์ที่จะได้ไปนะครับผม นี่อาจารย์นะครับผม เป็นมิกดิจิตอล XL12 นะครับแล้วก็ไดเวอเรกนะครับตัวนี้นะครับผมสวยๆเลยครับอาจารย์ตัวนี้รอบนี้มาสวยมากเลยครับชุดเครื่องปรุงนะครับ นี่ครับคอร์สนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับแล้วก็ rack นะครับ ชุดนี้นะครับผม ชุดนี้จะได้ไม่ได้แค่ไมค์นะครับอันนี้แจ้งอาจารย์ก่อนนะครับเป็น 4x4 ไม่ได้เพียงแค่ไมค์นะครับผม ชุดนี้นะครับ หรือท่านไหนอาจารย์ที่แบบ อยากได้ชุด 4x4 เลยนะครับเรามีนะครับผมยังไม่ได้ชำแหละนะครับ ท่านไหนที่อยากได้นะครับเข้ามา จัดเลยครับพี่น้องนะครับผมชุดนี้นะครับผม ก็ เอามาเผื่อมีอาจารย์ท่านไหนที่อยากจัดชุดเลยนะครับผมก็ ยกไปเลยครับแล้วก็มีสายกงสายไฟด้วยนะครับผมนะครับ นี่ครับสายไฟสายลำโพงนะครับนี่ครับ สายลำโพงของเขาที่เขามาด้วยนะครับ นี่ครับก็จัดชุดนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่ด้วยครับอาจารย์เด้อ ก็ ราคาแสบดากครับผมราคาครับ ครับชุดนี้ก็เพียงนะครับ ชุดนี้นะครับผม ทั้ง power 2 ตัวแล้วก็ตู้4ใบตู้กลาง2นะครับแล้วก็เครื่องปรุงเป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับผม ชุดนี้ขายอยู่เพียง 57,000 บาทนะครับผม 57,000 บาทนะครับโอ้ชุดนี้คุ้มเด้ออาจารย์เด้อ จะพอมีดิจิตอลในราคาขึ้นแล้วครับผม นี่ครับดอก18นิ้วนะครับผมกลางดอก15นิ้วแหลม2ตัวเป็น PA นะครับผมนะครับ อันนี้ก็ เผื่ออาจารย์ท่านไหนที่หานะครับผมก็ผมยังไม่ได้ชำแหละนะครับถ้าไม่มีภายใน2วันนะครับชำแหละนะครับแยกชิ้นขายแน่นอนครับผมนะครับชุดนี้ก็อยากให้อาจารย์ ได้ใช้กันแบบนี้เลยนะครับผมนะครับท่านไหนที่อยากให้ผมจัดชุด 4x4 ครับครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมร้านเล็กๆของอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมก็ มีกำลังใจนะครับ FC นะครับอาจารย์นะครับทุกท่านนะครับที่คอยอุดหนุนผมตลอดนะครับผมสิ่งไหนที่ผมทำผิดไปหรือล่วงเกินไปผมก็ต้องขอโทษขออภัยกราบขอโทษขออภัยอย่างจากใจนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็เอามาให้อาจารย์ได้ดูเป็นชุด 4x4 นะครับเผื่ออาจารย์ท่านที่หาอยู่ในขณะนี้นะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ